ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ສະບາຍດີປີໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນເນາະ. ສະບາຍດີປີໃໝ່ ແຕ່ມື້ນີ້ບໍ່ແມ່ນ ມື້ອື່ນ ມື້ນີ້ວັນທີ 31 ເນາະ.
ອ້າວ ເຮົາກໍຕ້ອງ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຍັງເປັນປີເກົ່າຢູ່ ມື້ອື່ນຊິເປັນປີໃໝ່ ເພາະວ່າມື້ນີ້ວັນທີ 30
ທ່ຽງຄືນ.
ເອີ ກໍທ່ຽງຄືນ ທ່ຽງຄືນ ແລ້ວກໍອີກ 1 ນາທີກໍເປັນປີໃໝ່ເນາະ. ມື້ແລງເຮົາກໍຊິເຄົາດາວຄືກັນ ເຄົາດາວຢູ່ບ່ອນນອນ ເບາະ.
ເຈົ້າກໍຊື້ອີກ ຊື້ອີກ.
ເສໄປ 8,000 ກີບ. ເຈົ້າຖືກບໍ່?
ບໍ່ ມັນບໍ່ຖືກ ຖືກ.
ອ້າວ ກໍລາວວ່າຖືກ ບໍ່ໄດ້ວ່າຖາມ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາສະບາຍດີປີໃໝ່ແມ່ເພິ່ນ ແລ້ວເພິ່ນກໍເຂັນຝ້າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ເຮົາເຂັນໄປແລ້ວມື້ກີ້ນີ້ ລອດ ລອດອອກມາຄືເກົ່າ ຂາດຕະພຶດຕະພື ພໍແຕ່ປົງໃສ່ກໍຂາດໂລດ. ໂອ້ຍ ເຮັດບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ແມ່ນງ່າຍໆເນາະ. ເຮົາເບິ່ງແມ່ເພິ່ນເຮັດນະເປັນຕາງ່າຍ ບາດຖ້າເຮົາໄດ້ເຮັດແລ້ວ ໂອ້ ຍາກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເປັນງ່າຍໆ. ປີລະ ໄມ່ ມັນກະດຸກກະດິກກໍດຶງອອກບໍ່ດຽວນີ້. ອັນນີ້ກໍເຂັນຝ້າຍໄວ້ເຮັດເສື້ອດຳພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂັນຝ້າຍໄວ້ເຮັດເສື້ອດຳ. ໜາວບ້ານເຮົາຕອນນີ້ ອາກາດ ໂອ້ຍ ໜາວ ໜາວຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ໜາວສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່. ລົມແຮງກໍແຮງ ຂີ່ລົດມາຈົນສະບັ້ນ. ແຕ່ເກົ່າລະໄປບໍ່? ເອີ ເຈົ້າກໍອອກຫົດຜັກ. ອອກຈັກຄົນດຽວນີ້? ສາມ. ອ້າວ ມາຄືຫົດຜູ້ດຽວ?
ຫົດຜູ້ດຽວ ຫົດຜູ້ດຽວ.
ອໍ ແລ້ວພາຫາກັນເຮົາມາປະ.
คุณให้ยังเอาไปเอาที่ผู้เคย
ทีละ
ไอ้ของคุณเนี่ยนี่เอาไปค่ายที่ผู้เคย
ถ้าเอาไป เขาจะไปบ่คนเต็มรถ มื้อนี้ก็เฒ่าพ่อเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้อง ไปเล่นไปเที่ยวแหละ เห็นแต่แม่เพิ่น บางทีมาก็พ้อนำละคนสองคน บางเทื่อก็บ่พ้อจักคน อันนี้นะเข็นเฮ็ดเสื้อดำบ่แม่
ผู้หลาย
เดี๋ยวมื้อนี้จะไปดอนนะ
พ่อจะเที่ยววันที่เนาะ ไป พูดหวะ พูดไอ้ชุก หวานนี่มันแจกมา
วานนี้นะวันพุธ
วันชุก
มื้ออื่นบ่
มันเขาไปเหรอ
มื้ออื่นเพิ่นมีว่าง
เขาไปเหรอเขาต้องไป
ไปเอาเพื่อไปดอนนะ
แต่พูด
ไปเอาฮืด ทั้งเว้าทั้งเคี้ยวมา มันเป็นบ่ ปีใหม่บ้านเฮาหนาว ลมแฮง
โยมมันอยู่ไก่กับย่านนะ
เออน้ำมันสิพองเนาะ
ของย่าน
น้ำพองแห้งก็ดอได้ลมเนี่ยนี่ อยู่คลองแห้งเต็กแล้วสิแห้ง
โยม โอ้โห
เสียน อันนี้เขาเอิ้นลาได้เนาะ
ห้องนะ
ลาเข็นฟ้า แต่ว่าเมียนลาเข็นไฟแล้วผู้คนเข็น ลากระซอยอีโซนหนึ่ง หนึ่งนั่นแล้วมืดบ่แม่นนั่นน่ะ
อันนี้
หาถุงน่ะ
แต่ที่อันนี้ไปหาคำกับมุก
กันแต่นี่ไปหาคำนะมืด ลายอยู่ โอ้ยหน่อยเดียวคันอีเข็นนะมีฮอดคำ <laughs> ทิ่มหมด
เส้นโลงกับเส้นน้อยจะปะนี่แล้ว
อันนี้เช่นโลงของแม่นี่
อืม
เช่นเตือน
อืม
อ๋อ
ເສັ້ນໃຫຍ່ເສັ້ນເຕີນทั้งในเหนือเต้าเหนือเพ่ง
เอ้า เว้าเส้นเตินหลายน้อยใจหาปอด ต่อง่ายไคอยู่พี่น้องต่อง่ายเด้อ จู้ใส่กันก็ต่อได้
จักคือตัวแล้วก็เจาะอยู่ค่ะคือพวก
เฮาลดเข็นแล้วต่อ <laughs> ดึงก็มีไป คือว่าฟืดลาก็ดีใช้กับลามีเชื่อน้ำมัน
พืชนะเจ้า
โอ้ยคือว่าเข็นนี่แล้วก็มีไป
อันนี้มีกลิ่นนะคะว่าพืชก็ไม่ได้เนี่ย
เออก็แม่นมีเป็นเลย
เจ้านั้นดึงยาวเลย
ยา
เจ้านั้นดึงยาวเลย
เจ้าบ่ลองเข็นบ่เฮ้ย
เออเขียนกันเขียนเลย
สิ่งคิดยังบ่เป็น
เอาเอา
เข็นขายังไม่เป็น
<laughs>
เข็นข้างใต้ แล้วร้อยที่เป็นไปน้ำมันคอยเข็นมัน
จากยังกินเลยอ่ะ แม่มันจะเขียนเตือนมันแล้ว
มีคือกันบ่
มันก็เขียนเขียนอะไรมันเป็น
อยู่ศาลาเพิ่นเขียนแหลบเป็น
หมายไม่ไอ้เขียน ไอ้เขียนอะไรมันได้ได้ยังคือตัว
มันแล้วก็แล้วนั่นแล้ว
มันผู้เสียห้อย
ต้องใจเย็นๆบ่
นะมันยังมันคอยมันจะเขียนอะไรอยู่อย่างมันอ่อยเลย
มันก็เลยได้นานได้ นานเต็มอันนี้มัน เวลามันเต็มแล้วอ้อนะรู้ไหม
ขับเก๋อ๋อขับเห็นอะเก๋
เออ ปีเอาเนาะ ปีเอา เอาเลยปีเพิ่นดิเชอะอยู่ห้อง
เก๋ก็เลยมันยังมีจะสิ่งอ่ะเยอะเยอะเอาเหรอ
บ่นะแค่นั้น
มันจะเอาคำเก๋นะ
ให้มันเต็มพุ่นแล้วจังปี มีเอาดอก
ตลาดน้ำ
ตั้งนานจะยังมา
อย่าไปเรียกเบิ่งเขาเฮ้ย เฮามาอีกแล้ว
บ่เลี้ยวเขาก็เขาอยู่แล้ว
คันที่สองคันแรกก็ไม่ได้ชื่อจักอย่างคันที่สองเฮามา
เจ้าก็บ่ซื้อติ
ชื่อหยังย่าเจ้าก็บ่อยาก
มีแต่หัวกะหล่ำ
เรื่องผักกะหล่ำเป็นเหรอ
กินบ่
เวลานี้นะกับผมนะของเขา
กินบ่ผักกะหล่ำน่ะซื่อๆ
คันเรื่องยากินถูกนะคันเรื่องยากินยากก็
โอ้ยจักนึงมีนึงแล้วบ่ได้หยังฮู้นำชื่อเพิ่นเลยก็ดิ
ชื่อแล้ว
โอ้นะ
500คือมันก็สิยากออกกับออกไกล
โอ้ย500ก็ยังธรรมดาเอ 8,000
คือไง
เออ 8,000 กีบ
ยอกแปะแผ่นบ้านก็โอ้ย
8,000 กีบ ย้อนจะมีรับ ประมาณจักบาท 8,000 กีบเว้ย 20 กว่าบาท
30
ป้าก็คือ
30 บ่ฮอดเด้อเฮา ข้อยว่า
ป้าก็เคยซื้อ เอาเคยก็ได้อยู่
วานนี้ก็เจ็บคือกัน <laughs> เป็นพัน
ว่า
พันกีบ
เห็นเพิ่นซื้อแล้ว
แต่ละเทื่อนะถืก มีเมื่อวานนี่แล้วบ่ได้
เมื่อวานนี่ บัดสุดท้ายออกมาเป็นเลขไก่กับเลขเพิ่นบ่ เลขมันกระเบ้อ
มันก็เบ้อเลย หลังนั้นว่าจะเอาไก่มา ไปเอาที่ห้าน
อ้าว
ที่ไก่ มันออกไปจมที่ไหนที่ไหนให้แตะ
<laughs> เจ้าของมีชื่อเอง
ถูกว่าแค่บ่ได้หมด 30 บาท
เออ ขายอยู่แล้วโทรมา 30 บาท สามหูว่ะ หูละ 10 บาท
วันนี้พลา
จะเป็นเอาไก่ก็ได้ เป็นเบิดแต่ 20 บาท แถมได้
กำไรแล้วอันนี้
วันนี้พอพอมันพอไปอันก็หัวล่มนะ เอาที่รถอีกหนีไปแล้วมันล่ม มันเป็นเลขเพิ่นแล้วว่าไก่ เราว่าจะเอาแต่ว่าพอดีเอา
อ๋อ แล้วออก
นะออกแต่ผู้อันทองขาล่ม
ล่มก็หก โอ้ย รถสามตัวตรงๆ ว่าซั่นนี่
วันนี้โทรให้อีว่าแผงขึ้นเจ้าอันชื่อมีชื่อ
เลขไก่นะ
เลขไข่นะ
อ่า
ตายแล้วมัน
ไม่ มันคือเริ่มขี้ลายเอาขี้ลายเอา
ง่ายเนาะ
เออ มีได้ว่าแต่เตินแล้วบาดนี้เป็นเปียงเป็นเปียงอยู่
นี่มันจะแน่
ดีแล้ว แต่ว่าไข่พี่น้องเอ้ย มีต่อมีได้มัด ง่ายๆ แล้วตูเท่ากันเลย
จะโอ้ยได้เนาะ หนังมันชื่อดีนะเออ
โอ้ย มึงเริ่มมีชื่อ ชื่อตลอด
มูเหล็กอันนั้นได้เจ้าเจ้าก็ได้อยู่อ่ะ ป้าก็ได้อยู่อ่ะ มูเหล็กงูอ่ะ มูเหล็กห้ามตกนะ
จักมีที่คอย ฮะ อันมีเพื่อนนำเราเด้อ พอได้กินอยู่
หน้าประกันนั้นซื้อ 5 บาทก็ได้สองขัน เพราะว่าแก๊สได้ 10 บาทได้สี่ขันพู้นนะคะ
เลขสามตัวบ่
เออ เลขมูลเด้
เจ้า
ตาสิเมา
ก็เมาแม่ เมาอยู่แม่ยาเจ้านี่ ทั้งยาเคี้ยวเขาก็ต้องยาเมาเนาะ
แม่
ยาเมาพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นตากไว้ เคี้ยวหมาก แม่มันเด้
น้อยนี่นะ
ซ้ำสิเมา
ขนาดได้กินก็ยัง
จนอยากตันดัง โอ้ย นี่พี่น้อง
แล้วมันฉีดได้หลายมันเลยจะเสียเจ้าของมัน
เอามาแต่ดอนไว้นะ เออ ตากแบบนี้มันสิแห้งเร็วเด้ ลมมันพัดแนวนี้กะเต็ก แล้วอันนี้มันก็
บ่ ตั้งแต่กี้ก็ต้องตากแบบนี้
แนวนี้แล้ว
แต่ว่าอีแม่นะ ลาวตากใส่กระสอบเนาะ แยงก็ได้
แยงก็ได้
อันคนสมัยก่อน
มีได้ปูซ้ำ มีได้เบี้ยมัน แต่กี้เพิ่นก็หว่านเนาะ แต่ปีนี้เพิ่นมีได้หว่าน
เอาเวลาใดไปหว่าน
ก็เลยมีได้เบี้ย หม่องเบี้ย หม่องปูยาก็กลายเป็นปูผักเต็มหมด พี่เด้อ เขียวแล้ว ก็ลองมาซื้อ ก็ลองมาซื้อของ ก็ลองมาซื้อขนม
ได้ยินอ่ะ มึงเว้าแล้วหนังแล้วว่ามันนำอีกุ้งแล้วมันตัดขนมแล้วอีกแล้วล่ะ
มาให้เอาอันทั้งหน้าเจ้าของบ่
มาคูณใช่นะ มาคูณเล็บมาใช่นะ มาคูณเล็บมา
ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ถ่ายเข็นไฟแล้วจะ มันมีได้แนวเฮ้ย
ก็ไหนพี่เนื้อเพนเฮ้ยจะถ่ายเอา
ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี